สวัสดีครับ วันนี้โบมีร้านเติม ยู ซี มาแนะนำนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้าน RICHMAN SHOP เติมง่ายๆ นำเลข ไอ ดี และชื่อตัวละครไปที่ LINE at RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับ เดี๋ยวหาร้านไม่เจอ หรือเติมผ่าน Facebook Page RICHMAN SHOP มีหลายราคาให้เลือกนะครับ และตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าถูกกว่าในเกมมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
โบตั้งสตินะ
หืม
ขอกินไก่อีกเกมนึง เร็ว จะไปอาบน้ำแล้วเนี่ย
โอเค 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 ได้หมดเลยไปมันมีแค่หนึ่งตัวเอง
ได้หมดจ้า ไม่นี่สามตัวอยู่เนี่ยลงใจเย็น
ตีครบตี้ครบตี้
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นมีนะ
เอา ใจเย็นจ้าใจเย็นสามตัวจ้า
เอาแล้วไอโบตายอีกแล้ว
โบเดอร์ โบสัญญากับเมลแล้วนะว่าจะตั้งใจอะโบ
วงไปไหนมึงอะ
ไปแล้ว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 
อุ้ยใจเย็นยิงมาว่ะ
มามามิวมา
ไปไหนนี่ตกลง
มาเนี่ย
น็อกน็อกน้องหนึ่งน้องหนึ่งใจเย็นน้องหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมิวมิวเอาตรงมวยก่อน
มวยชั้นสองโม
อืม
หมดไหม
เจอตัวละ
หมดไหม
ตัวยิงผมเนี่ย ตายละ วันแมนมาด้วย
ดาดฟ้าใจเย็น
Marked a location.
ข้างล่างคางหมูน็อกหนึ่งเอ้ยเกาะหมูกรอบคางหมูคางหมูอะไรวะเนี่ย
ทางหมู ทางหมู
หมูกรอบน็อกหนึ่ง
น็อกหนึ่ง
ตรงไหนน็อกวะ
เอาหมูกรอบไปหมูกรอบเหลือหนึ่งตัวเย็น
หมูกรอบตึกนี้
Marked a location.
เออใช่ใช่ใช่หนูน็อกไปละ
ตามมาตามมา
เอ้ยมามาแล้วมา
เกือบน็อก
น็อกหมูกรอบน็อก
เนี่ยลงลงบังลงบ้าง
มีอีกตัวนะโบได้ยินเสียงเดินอยู่อะ
คอยเดอร์กำลังไปอ้อมซ้าย
หมด ของพร้อมมันยังเนี่ย
พร้อมอยู่
หมิวบอกไอโบไปอีกแล้ว
ได้อยู่
โบใจเย็นเย็น
Two thousand years later.
แว่นผมโคตรเท่เลย เหมือนคนขายลอตเตอรี่เหมือนคนขายลอตเตอรี่เลย สกายเป็นปืนที่ผมโคตรเกลียดเลย
เออเล่นไม่ได้อะเล่นได้แต่ เอ็ม เจ็ด แต่ถ้าชอบสุดชอบปืนจาน แต่มันต้องไปแรงเกล มิวก็เก็บมาให้โบนะ
ไม่น่าจะมีว่ะ โล่งมาก เงียบฉี่เลย
ไม่มีใครฟาร์ม
เอลซาฮ่าหรือว่าเอลโพโซตักร้องแน่เลย เอลโปโต้นะ
ไปทางนี้น่าจะเจอน่าจะขับรถสวนมาเลยแหละ
เอฟซีพี่ตูนครับ นั่นมันโปเตโต้
ใครเป็น F ใครเป็น เอฟ ซี พี่ตูนมาเล่นไปตั้งสิบสี่วันยังโหดเหมือนเดิมเลยผม
ขวามีนะตัวนึง
เล่นเกมบอท
ไม่ใช่ตัวนึงแล้วล่ะ
บน
เต็มตี้เต็มตี้ในโกดังมี
เต็มตี้จ้าเออ
ที่แม่งเลย มาดิวะ เอาบนก่อนดิ โกดังมีตัวนะ
เอ้ยระวังระวังระเบิดระเบิด
เน็ตเน็ตเน็ตระวังเน็ตเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
โบระวัง
เอ้า มันอยู่ข้างบน
บนเลย
โอ้โหจะตายแล้ว ไปโถมไปเถอะ
ตรงไหนโบ
ข้างหน้าผม
โกดังเขียว
อยู่ขวา มันอยู่ขวาตัว โปรถมฝั่งนู้นก่อนปะ
ตรงนี้บอทนะ
เอ๊ะมันตก
ไหนอะ
เนี่ยเนี่ย สามแยกเนี่ยมันมีรถนั่นน่ะน่ะวิ่งอยู่สองตัวนะ
เฮ้ยนั่นไงเห็นยัง
บอทวะ บอทยิงไม่ค่อยตายเลยดูดิ
เฮ้ยในโกดังมี
ผมยิงไม่ค่อยโดนเลย
มีอีกตัวหนึ่งอ่ะ หนูใส่ตะโขบสี
เกือบน็อกเกือบน็อก
เจ็บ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 เกือบน็อกแล้ว
เอาเรื่องอยู่นะ เกือบตายแล้วผม
อยู่ตรงเนี้ย
น็อกหนึ่งแล้วปะ
เฮ้ยน็อกแล้ว
เกือบน็อก เกือบน็อก
ลากลากโบลากไปตัวหนึ่ง เหมือนสองตัวเอ้ย
สามตัวสี่ตัว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
คนละตี้กันเลยโบ
ฝั่งนี้
มันจะตายอีกแล้ว
คานมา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 
หมุนอยู่หมุนอยู่แป๊บนึง
คานมาคานมาคานมาเดี๋ยวหมิวดึงให้โบยิงเลยเดี๋ยวหมิวดึงให้ เหลือตัวเดียวแล้วด้วย
เขาอยู่ซ้ายออกไปหลัง
โซนไหนอะ
เขาอยู่ซ้ายโบซ้ายซ้ายไปหลังซ้ายฝั่งเนี้ยไปหลัง
ซ้ายหลังซ้ายไปหลังอ่าแต่ว่าเขาเหมือนโดนเขากดมาเหมือนโดนเขากดมา
หมดแล้วหมดแล้ว อืมใช่ โดนเขาเขาโดนเขากดมา
เออขอฟาร์มหน่อยละกัน
ยิงไม่โดนเลยผม
ขอฟาร์มหน่อยละกันเออกล่องไปไหนวะ เออศพไปไหนวะ
โอ้โดนแต่ยิงไม่ตายเลย โดนหัวเกือบน็อกตัวนึง ผมจะออกขวานะผมจะอ้อมมัน
นั่นไงโบข้างหน้า อุ้ย
ข้างหลังมาหลังหลังหลัง
ข้างหลังมีข้างหลังมีอุ้ยข้างหลังมี หลังตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่ง
หมุนหมุนผมหมุนยานะ
อือฮึ
กูเล่นเอง หลังน็อก
หนึ่งได้ไหม ชุบอยู่ มันน็อกมันมาวะ
ยิงก่อนยิงก่อนเล่นก่อน
หมดเต้
หมดนะโอเค โอ้
ทำไมมันเจอแต่ตี้มึนๆวะ
ไม่มึนนะพี่ผมเกือบตายนะ
มันถอดปืนวิ่งมาตลอดเลยนะ <laughs> ไม่รู้เลย มันกลัววิ่งมาไม่ทันนะ
เหมือนเขาจะไม่เป็นแต่เขาเป็นนะ
เขาวิ่งแบบมึนๆแต่เขายิงคมแค่นั้นยิง
อืม
คม
เหมือนเขาเล่น
ตัวคาอยู่ไหนวะ
เหมือนเขาเล่นไม่เป็นแต่แบบเขายิงดีอยู่นะ
เออ เขาเดินแบบมึนๆอ่ะ
รถมาซ้าย
รถเหรอ
ชิบหายแล้ว
จริงจังไหมนะกำลังไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้วอยู่ตรงนี้โอ้ยสองคันสองคัน
เต็มตี้นะเต็มตี้
สองคันสองคันสองคันมันไล่ยิงกันอยู่
โดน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 
มีตัวโดดนะ
น็อกหนึ่ง ตาย อยู่บนนี้
หลังหลังต้นไม้หลังต้นไม้หลัง
โอ้โหมองไม่เห็นเลย
หลังต้นไม้มี หลังต้นไม้มีเอาคูณหกปะ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นหมอกอะ เราต้องออกก่อนนะเหรอ
หลังต้นไม้นะ โอเค
ขอสัก สามสิบตัวแล้วกันเบา
อือหือ
ๆขาดได้แค่สิบสิบสามตัวเองเนี่ย
มึงลอง มึงลองบวกลบกันมันพอดีนะน่ะไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
สามสิบตัวเออ
เออใช่เหรอผมผมต้องเก็บทุกทุกตัวแล้วห้ามให้ใครเก็บเลย
เหมือนจะไม่ทำอะไรเลยแล้วกัน
อย่ามิว
แล้วเธอทำไมมึงไม่เข้าวงสักทีนะบอม
มิว มิวมิวต้องช่วยยิงหน่อย
<laughs>
มิวจะยืนเฉยๆไม่
ใช่เหรอ
ไปซ้ายดีกว่าขวาได้
ได้
มิวลากไม่ก็มิวลากให้แล้วไงมิวลากให้แล้วตัวที่โบยิงน้องก็มิวเก็บศพให้ตลอด
เจอแน่เสียเปรียบอ่ะ ขึ้นซ้ายไป
ซ้าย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 มีตี้หนึ่ง
หลังโบ
ข้างหลัง
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
บ้านบ้านบ้านอย่าอย่าลงไป
จะโดนประกบปะเนี่ย
ขวามีขวามีตี้หนึ่ง เจอละร้อยหกห้า
ให้กูเงียบเพื่อที่จะยิง
น็อกหนึ่งร้อยหกห้า
บนบ้านน้องอีกหนึ่ง
หลังเขาเนี่ยตัวนึง
บนบ้านนี้เนาะ
โอ้ทำไมไม่เห็นอะไรเลย
หลังมา
โอ้เขายิงกันได้ไง
หลังไม่น่าจะเข้าเราอ่ะหลังเขาอยู่ในวง
โอ้ยหมิว
โอ้ยโอ้ย sorry sorry sorry
โดนหัวโดนหัว
มันน่าจะโดนวงตายไปนะ
ตายตาย ไปเล่นหน้าปะหมิวมีลูกเขียวปะ
มีมีมีโบมาเอา
บ้านยังมีอยู่นะ
โบ drop แล้วโบ
โอ้ยไม่โดน
ไปให้ก็ได้วะ
มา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 เดี๋ยวโบวิ่งไปเอาเองเดี๋ยว ใจเย็นหมิวใจเย็น
เฮ้ยซ้ายมีนะระวังนะซ้ายอะมีนะ
ไปเล่นเขานี่ก่อนปะ ถ้าเล่นเขาหน้าก็ดี
เล่นเข่าซ้ายดีกว่า ไปเข่าซ้ายเนี่ยเออ
เขาซ้าย ถ้ามันจะหมดแล้ว
เข่าหน้ามึง เขาหน้ามึงเนี่ยแล้วสโมกหลังไว้อะ
เอารถน้ำมันหมดละ
โหโดนทุกทางนะโบตรงเนี้ย
พี่ยิงสไนใส่ผมฮะไม่ได้ไม่ผมไม่มีสไนผมไม่ได้เล่นสไน
เออ
ผมยิงผมยิงผมยิงสไนอ่ะ
ระวังหลังไอ้โบนัส
อืมเสียหลังแตกได้แล้วนะ
โอ้โห
น็อกหนึ่ง
ตรงไหนอ่ะ
อยู่ในโบสถ์
บ้านล่างมันมี
ตรงไหน
มันมีสองตีนะโบนัสไม่งั้นมันไปแอบ
น็อกน็อกน็อกไปไปวิ่งตัดมา
มันมันมีสองตีนะโบนัส
หมดแล้วหมดหมดแล้ว
ระวัง
โอ้ยชุดพรางวิ่งเข้าไปโบ
พลางร่วงหมดตี้
น่าจะอยู่โกดังอะไรทางโกดังนู้นน่ะ
อยู่
อืมเพราะว่าหมิวจำได้ว่ามันแคสรถอะ
หกสิบหกสิบ โดนหัวเม็ดนึง โดนอยู่หินนะ
Enemies ahead!
วิ่งมาเลยเขาอยู่นอกวง
ล็อกหินให้
โอ้ยคิวฉันเถอะโอ้ยฉันได้คิว
ดูดิ
นี่แหละ
มันมีแต่มึนๆทั้งนั้นแหละ ไอ้โบนัสเห็นปะ
อืม
เห็นมันเดินแต่มึนๆทั้งนั้นนะ
โอ้ยเอดับโอ้ยโบ
โกดังมีขวามี
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ลงมาลงมาหมิวลงมา
นั่นไงว่าแล้วโกดังมี
อีกสองตัวโกดังนู้น
เขาน่าจะขึ้นมีขวาตัวหนึ่งนะมีขวาตัวหนึ่งมีซ้ายตัวหนึ่งโบ
มันอยู่ตรงไหนอะ วิ่งขวามาละมิว
เออเหมือนเห็นตรงนี้อะครูตูนใช่ป่ะ
เห็นกี่ตัว
Marked a location.
เนี่ยตายวงตัวหนึ่งตรงนั้นอะครูตูน
นอนอยู่
นอนอยู่โดนไปนัดนึง หลังหิน
Enemies ahead!
ก้อนเนตก้อนเนตโบนัส
เดี๋ยวนะ ได้ป่าวเนี่ย
ไม่เห็นเลยอะขอโทษนะมองไม่เห็นเลย
หลังหินสโมกโบ
Enemies ahead!
โบเล่นตรงนั้นไปนะพี่ล็อกซ้ายให้
เออฝ้าหายสักทีขอร้องเถอะ มันกูสโมกจะวิ่งลงมาโอ้ย
โอ้ยจะแตกละจะแตกละ
เนี่ยมันคมแปลกๆไอ้เคียพวกเนี่ย
ก็เหมียวบอกแล้วตรงนั้นมันมีตัวอยู่โบแป๊บนึง
มาได้มาหาโบได้ได้ได้
ชุบได้ปะ
มันอยู่เดี๋ยวผมคาเองเดี๋ยวไม่ไม่มิวเดี๋ยวผมคาเองเดี๋ยวผมคาเอง ผมอันนี้อันนี้ผมพลาดเองมันอยู่ไกลๆตัวนะ
อืมอืมอืม นี่ตรงนี้ล็อกตรงนี้
Marked a location.
ไม่ได้พี่โดนขวาซ้ายยิง
โดนวง เนตนะ
โอ้ยโดนวงเหรอ โดนป่ะโอ้ย ได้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 
เกือบตายโบนัสเกือบตาย
ขอเน้นหน่อยละกัน
ไปหลังเนิน
มันไม่น่าจะอ้อมนั่นไงข้างหน้าใช่ปะ
นี่ไงกูบอกแล้วมันอ้อมขวา
แล้วมันอ้อมไงวะ
เย่ได้กินไก่แล้ว
มัน
ไอ้โบนัสยิงยี่สิบตัวไม่ได้วี
มัน
พี เอ พี่ตูนยิง
มันอ้อมไงวะ
ตูนยิงแปดตัว